ไม่ได้ง่ายอย่างที่ทุกคนคิดแน่นอนนะครับ เพราะว่าคุณต้องเจอบททดสอบอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยนะ
You stay on my mind every day.
สวัสดีครับ ผม Benz Kittiwat นะครับ Wealthy Robot Trading โปรแกรมที่จะเปลี่ยนการเทรดของทุกคนให้ง่ายไปตลอดกาลครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่กำลังสนใจในเรื่องของการเทรดหรือการลงทุนในเครื่องมือ EA นะครับ ก็อยากจะให้คนได้มีการคิดวางแผนในส่วนของเงินลงทุนว่าเงินลงทุนที่เรามีนะครับนะทุกคนอาจจะมีการข้ามนะครับช็อตสำคัญไปนะครับ นั่นก็คือการแบ่งจัดสรรการเงินก่อนการลงทุนครับทุกคนนะผมอยากจะแนะนำว่าสมมุติว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยนะครับมีเงินลงทุนอยู่ 100%เนี่ยนะครับนะหลายๆท่านก็อาจจะลงไปหมดเลย 100%ใช่ไหมแต่ว่าวันนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเรามีเงินอยู่ 100%ที่พร้อมลงทุนและพร้อมที่จะเสียมันได้นะครับผมอยากให้แบ่งออกเป็น 2ช็อตนะครับนะหรือว่าแบ่งเป็น 50-50 นะครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยนะครับในการลงทุนของเราถ้าเราแบ่งเป็น 50-50 เนี่ยนะครับเราจะมีข้อดีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 ข้อนะครับข้อแรกก็คือนะครับเราจะมีเขาเรียกว่าจำนวนครั้งที่เราจะพลาดหรือผิดพลาดได้นะครับทั้งหมด 2 ครั้งนะครับและก็อีกข้อหนึ่งก็คือเราเนี่ยอย่างน้อยเราลงไป 50% แล้วอีก 50% อาจจะเป็นต้นทุนสำรองให้เราได้นะครับก็ใครที่นะครับเห็นวิดีโอคลิปนี้นะแล้วสนใจลงทุนนะครับสนใจอยากจะเทรด Forex สนใจอยากจะเทรดในตลาดทองคำเนี่ยนะครับให้เราจัดสรรนะครับในเรื่องของเงินทุนให้ดีๆนะครับอย่างน้อยเนี่ยแบ่งเป็น 50-50 แล้วเริ่มต้นนะครับแค่ครึ่งเดียวก่อนนะครับเพราะว่าการลงทุนในการเทรด Forex หรือตลาดทองคำนะครับมันไม่ได้ง่ายอย่างที่ทุกคนคิดแน่นอนนะครับเพราะว่าคุณต้องเจอบททดสอบอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็ฝากไว้แล้วกันนะสำหรับวิธีการคิดการลงทุนตรงนี้กับการเริ่มต้นกับเส้นทางคฤโหดในการทำกำไรในตลาด Forex นี้นะครับส่วนใครที่สนใจอยากจะใช้ EA ของผมนะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามข้อมูลได้เลยนะครับสุดท้ายถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ครับอย่าลืมกดให้ผมนะครับ